ร้านพูลูนยางแตกนะคะ มากับฝนอีกแล้วนะคะ ถ่ายกลางวันก็ฝนตกนะคะ นี่เลยค่ะมาอัปเดตล้อมือสองให้ชมนะคะ ให้ภาพมันชัดแจ๋วกว่าตอนกลางคืนหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ที อี สามเจ็ด ค่ะ ถูกแน่นอนค่ะ สีแจ่มๆสวยๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ยางออฟโรดด้วยนะคะ นี่ค่ะล้อก้านยกล้องานไทยค่ะ สวยๆเลยนะคะ แม็กเวล เอ็น ห้า ค่ะ นะคะ ดี วัน นะคะล้องานเลนโซ่ค่ะ นะคะออฟลึกค่ะหลักพันเลยนะคะก้านยกค่ะ ราคา หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ อันนี้ก็ก้านยกงานโปรแม็กนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะเวลก็ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ซี อี ห้าพันเก้าร้อย นะคะ มาอัปเดตให้ชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะมาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะเป็น แม็ก ที อี สามเจ็ด งานหยอดแดงค่ะ ยางเซ็ตด้วยนะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะ นะคะ ปี สิบเก้า นะคะ นี่ค่ะหยอดแดงค่ะ สีแจ่มๆเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะราคาเอาไปเพียงฟังราคานะคะ เอาไปเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางแบบนี้เลยนะคะ สี่ล้อนะคะ ราคาที่แจ้งคือ สี่ล้อค่ะนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ค่ะนะคะ อันนี้ แม็ก อาร์ อี สามสิบ ค่ะนะคะ ได้ทั้ง ห้ารูร้อยและ ห้ารูร้อยสิบสี่ ค่ะ นี่นะคะ ห้ารูร้อยก็ได้ ห้ารูร้อยสิบสี่ ก็ได้นะคะ ไม่ใช่รูหลอกนะคะ รู รูจริงนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ใครหาใส่รถ ห้ารูร้อยค่ะ รถเก๋ง ห้ารูร้อย เรามียางเปลี่ยนให้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ จะใส่เก๋งเราก็มียางเปลี่ยนให้ จะใส่กระบะก็ได้นะคะ กระบะก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ นี่ค่ะ ยาง สองสี่ห้าสี่ห้า นะคะ หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด สำหรับใครที่อยากใส่รถเก๋งนะคะ เรามียางเปลี่ยนให้นะคะ เป็นเบอร์ สองสองห้า สี่ห้าสิบแปด นะคะ สำหรับใส่รถเก๋งนะคะ เรามียางเปลี่ยนให้ค่ะนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลค่ะ แม็กเวลสีเดิมนะคะ ไม่ได้ทำสีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหยดน้ำนะคะ อันนี้เป็นน้ำนะคะ นี่ค่ะ แม็กเวลค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ได้ยางดอก เอ ที ค่ะ ปี ยี่สิบ นะคะ นี่ค่ะ เป็นแม็กเวลค่ะ สีเดิมนะคะ ไม่ได้ทำสีนะคะ นี่ค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ล้อสวยกิฟเลยนะคะ ไม่มีรอยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ เป็นยางดอก เอ ที สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ เอาไปชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะชุดนี้ค่ะก้านยก SUV นะคะเป็นล้องานไทยค่ะสีสวยมากนะคะอันนี้เป็นน้ำนะคะเป็นน้ำฝนนะคะนี่ค่ะสีสวยมากนะคะเป็นล้องานไทยค่ะสีสวยนะคะสวยมากค่ะยางปียี่สิบเอ็ดนะคะสองหกห้า หกสิบ สิบแปดค่ะล้องานไทยนะคะก้านยก SUV กว้างเก้าออฟศูนย์นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนี่เลยค่ะดอกยางนะคะล้อสวยๆเลยค่ะงานไทยนะคะอันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้ค่ะเป็นแม็กเวลนะคะ เอ็น ห้า ค่ะอันนี้ไม่ไม่มีขี้เกลือนะคะอันนี้เป็นน้ำนะคะแจ้งก่อนเนาะนี่ค่ะ เอ็น ห้า นะคะ เอส อาร์ อาร์ นะคะนี่ค่ะยางปียี่สิบสองนะคะแม็กเงาเงาเลยนะคะออฟลึกค่ะแม็กล้องานหนุ่มเม้งนะคะยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดค่ะปียี่สิบสองนะคะนี่เลยค่ะดอกยางนะคะนี่ค่ะล้อเงากิฟเลยนะคะล้อเงานะคะอันนี้มันเป็นน้ำนะคะเนี่ยค่ะถ่ายให้ชมก่อนนะคะเป็นน้ำนะคะเป็นน้ำค่ะนะคะอันนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะชุดนี้ค่ะ ดี วัน เอส แอล เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ ดี วัน เอส แอล ค่ะล้องานเลนโซ่นะคะยางปียี่สิบสองค่ะยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะคะปียี่สิบสองนะคะไม่เกลือนะคะไม่มีขี้เกลือค่ะอันนี้เป็นน้ำนะคะเป็นหยดน้ำฝนนะคะนี่ค่ะนะคะไม่มีขี้เกลือนะคะเงาเงาเลยนะคะยางสองห้าห้า ห้าสิบนะคะนี่ค่ะดอกยางนะคะนี่เลยนะคะชุดนี้ค่ะราคาเอาไปล้องานเลนโซ่นะคะยางปียี่สิบสองค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะอันนี้นะคะเป็นน้ำนะคะไม่ใช่คราบนะคะนี่ค่ะเช็ดให้ชมก่อนนะคะแจ้งก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะคะนี่ค่ะชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลออฟลึกค่ะอันนี้ก็ไม่เกลือนะคะเป็นน้ำเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะฝนมันตกนะคะนี่ค่ะเป็นน้ำนะคะยางสองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด สี่เส้นค่ะแต่ล้อกว้าง เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะคะแม็กเวลออฟลึกๆนะคะนี่ค่ะราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะเป็นยางปียี่สิบสามค่ะนี่เลยค่ะดอกยางนะคะนี่ค่ะนะคะนี่ค่ะเป็นยางปียี่สิบสามนะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะชุดนี้ค่ะเป็นก้านยก SUV ค่ะกว้างเก้าออฟศูนย์นะคะล้องานไทยค่ะยางสองห้าห้า หกสิบ สิบแปดนะคะก้านยกรถตัวเตี้ยก็ใส่ได้ตัวสูงก็ใส่ได้นะคะนี่ค่ะล้องานไทยนะคะสีสวยๆอย่างนี้เลยเอาไปราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทก้านยกนะคะฟังไม่ผิดค่ะก้านยกราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทนี่ค่ะเป็นก้านยกนะคะกว้างเก้าออฟศูนย์ค่ะราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทนะคะยางบิกโตนค่ะเอาไปใช้ได้อีกเลยนะคะนี่ค่ะ ล้อสีสวยๆเลยค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ก็ก้านยก SUV กว้างเก้าออฟศูนย์ค่ะ เป็นล้องานไทยนะคะ ยางไทยดีเซนตินะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ ล้องานไทยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางยังแน่นอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ ล้อก็สวยนะคะ ราคาชุดนี้ก็เอาไป หกพันเก้าร้อย บาท ก้านยก SUV นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ก้านยก SUV ราคานี้ไม่มีบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะเป็นล้อก้านยกนะคะ งานโปรแม็กเป็นสีปีเก่านะคะ นี่ค่ะ สีมันจะเป็นสีแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบสีนี้นะคะ สีเดิมนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี สิบเก้า ค่ะ อันนี้ก็ก้านยก SUV กว้างเก้าออฟศูนย์ค่ะ เอาไปราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ล้องานโปรแม็กด้วยนะคะ การยกค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางค่ะ นะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะนะคะ ก้านยกงานโปรแม็กชุดนี้ก็ก้านยก SUV นะคะ สีน้ำตาลหยอดแดงค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี สิบเก้า นะคะ อันนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทพอค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางค่ะ ก้านยกนะคะ เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ นะคะ อันนี้แม็กเวลนะคะ ล้อเงาอยู่นะคะ อันนี้เป็นหยดน้ำเพราะว่าฝนตกค่ะ แจ้งก่อนนะคะ แต่ละชุดกลัวลูกค้าว่าอุ้ยทำไมล้อเป็นรอยไม่ได้เป็นรอยนะคะ มันเป็นหยดน้ำนะคะ หยดน้ำฝนนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้แม็กเวลค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี สิบเก้า นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แม็กเวลค่ะ อันนี้เป็น แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสอง ยางตีแถมไปนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ด้านในนะคะ มีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ ก็จะมีชุดนี้ค่ะ หยดน้ำค่ะ แม็กวัน ล้องานเลนโซ่นะคะ นี่เลยนะคะ ยางปี ยี่สิบ หนึ่งคู่ ยี่สิบสาม หนึ่งคู่นะคะ ล้องานเลนโซ่ เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะ ดอกยางยังแน่นอยู่เลยนะคะ ได้ล้องาน ได้ล้องานนะคะ เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็กเบลเล่นะคะ เบลเล่นะคะ ล้องานเลนโซ่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่รอยนะคะ เป็นน้ำนะคะ นี่ค่ะ ยาง สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก นะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ค่ะหยดน้ำค่ะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะ นะคะ อันนี้เป็นน้ำฝนนะคะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ อันนี้แม็กซูดค่ะ ล้องานเลนโซ่นะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก ได้ล้องานเลนโซ่เลยนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ อันนี้นะคะล้อซูดค่ะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ อันนี้ก็เอาไป เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ อันนี้แม็กดอกไม้นะคะ ล้อสวยๆเลย ฝาดุมครบนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นะคะ อันนี้เอาไปนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้แม็ก ดี วัน F ดี วัน เอฟ ซี นะคะ ล้องานเลนโซ่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อเลนโซ่ อันนี้แม็ก พี วัน ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ อันนี้ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาท ใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะ อันนี้แม็กเวลค่ะ ออฟลึกนะคะ ยางปี ยี่สิบ นะคะ อันนี้ไม่ใช่ขี้เกลือนะคะ อันนี้เป็นน้ำนะคะ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีแม็กอีแบนค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ อันนี้ใส่แล้วล้อไม่ไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ รถตู้ใส่ได้กระบะใส่ได้นะคะ ไม่ล้นนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ อันนี้แม็ก อาร์ อี รถเก๋งสี่รูนะคะ ยางปี ยี่สิบ ค่ะนะคะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ มีอีกหลายชุดให้เลือกนะคะ อันนี้แม็กเวลค่ะ อันนี้ เก้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ เอ็น ห้า แอล เอส นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท อันนี้ ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะ อันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เวลนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็เวลค่ะ อันนี้ เก้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ ซี อี ยี่สิบแปด ออฟลึกค่ะ อันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อันนี้แม็กเวลนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อันนี้ก็ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็ก เอ็น ห้า ล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ออฟลึกนะคะ อันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ อันนี้แม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ ยางปี ยี่สิบ สองห้าห้า ห้าสิบ นะคะ อันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ อาร์ อี สามสิบ ค่ะนะคะ ได้ยาง Hero อาร์ วัน แก้มขาวอย่างนี้เลยนะคะ ออฟลึกนะคะ นี่ค่ะ ยางดอกยังแน่นอยู่นะคะ สองห้าห้า ห้าห้าสิบแปด ค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้แม็กเวลค่ะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ ค่ะ ยางเซ็ตนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ก็แม็กเวลนะคะ อันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้แม็กเวล เอ็น ห้า นะคะ อันนี้ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ แม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ก้านยก SUV ค่ะ อันนี้เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึกนะคะ ใส่รถห้ารูค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ อันนี้ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ก้านยก SUV ค่ะ อันนี้ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ อันนี้เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาท อันนี้แม็กใบพัด อาร์ ที จี ค่ะ ขีบแดงนะคะ ล้องานเลนโซ่ค่ะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ ที อี สามเจ็ด นะคะ เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีเวล ดี วัน เอส อาร์ ค่ะ งานเลนโซ่นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท อาร์ พี เอฟ วัน ค่ะ ออฟลึกนะคะ อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ก็แม็กเวลนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ล้อเปล่านะคะ ล้อเปล่าเราก็มีนะคะสำหรับใครที่อยากได้แต่ล้อนะคะ ล้อเปล่าก็มีนะคะ ร้านพูลุนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่ค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ ใครอยากจะวิดีโอดูของจริงนะคะ วิดีโอคอลดูของจริงได้นะคะ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ นี่ค่ะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ